เออเอ้ยติดอีกแล้ว
เอา
อืม
หนุนช่วยที
ฮึบ
เดินเดิน
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้นั่นก็ติดไอ้นี่ เป็นอะไรขนุน
เหนื่อยแล้ว
มานี่ก่อน
เอาไง
ตอนนี้เนี่ยเราชนะขุนโจรกฤษณะแล้วใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดินทางกลับสู่แผ่นดินโยนกและก็ขนุนต้องเตรียมทองไว้หีบหนึ่งด้วย
จ้ะ
เราจะไปมอบเป็นของขวัญให้กับราณีพระกุมารของเราจะได้เจอกับน้องราณีแล้วมันหมายกันเอาไว้ตั้งหลายปีไม่เคยเห็นหน้าตากันมาก่อนเลย
เจ้าค่ะ อ่า
ถ้าเจอราณีนะขนุน
เป็นไง เขินนี่ไม่เจอราณีเป็นสิบสิบปีไม่เคยเจอกันอ่ะมันหมายกันเดี๋ยวก็ติดในปาก
ก็เขินนะขนุน
เขินอย่างนี้
แต่ว่า แล้วถ้าหากว่าราณีรู้ว่าเราเป็นง่อยล่ะ
อ้าวเออใช่
น่าจะทำยังไงดีล่ะขนุน
อายตายเลยไม่ต้องไปเลยพระเจ้าค่ะนอนอยู่บ้าน
ไม่ได้แล้วไม่ไปไม่ได้ยังไงต้องไปเจอราณีให้ได้
แล้วก็เดินก็ไปหาเขาเลยจะกลัวอะไร
แล้วถ้าราณีเขารู้ว่าเราเป็นง่อยล่ะทำยังไง
ก็ไม่ต้องไปนอนอยู่บ้าน
ไม่ได้มันต้องมีวิธีแก้ไข
ต้องมีแค่แค่
จะทำยังไงไม่ให้ราณีรู้ว่าเราเป็นง่อย
อืมมือเราหงิกนะ
มองเผินๆไม่รู้หรอกมั้ง
อืม นึกว่าลำยักษ์
อ๋อ นึกออกแล้วขนุน
อะไร
ขนุนรักเราหรือเปล่า
รักสิพระเจ้าค่ะ
รักใช่ไหมยืมแขนข้างหนึ่งเนี่ย
แม่ ไม่ได้
ข้างเดียวเอง
ฮะ
แขนแค่ข้างเดียวเอง
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะเอามือไหนจับ ตะเกียบกินข้าวเตี๋ยว
แหมขนุนเข้าใจผิดแล้วนี่คิดว่าเราจะตัดแขนไปใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ตัดแขนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆเลย
อืม
นี่นะขนุนมายืนข้างหลังเรา ยืน เดี๋ยวมายืนข้างหลังนะ
อ่า
นะ แล้วก็เดี๋ยว มายืนข้างหลังนะ
นี่เรามาจู้ไก่กันเหรอ
มายืนข้างหลังเนี่ย
ก็ยืนอยู่เฉยๆที่เนี่ยยืนข้างหลังแล้วอ่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้ขนุนเราอัศนัยยืมแขนข้างซ้ายของขนุนหน่อย
อันนี้อ่ะ
ข้างนี้เดี๋ยวข้างข้างขวาเราใช้แขนตัวเองเอง
ได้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 
แบบนี้ไงอ่ะ อ่ะ เห็นไหมโหแล้วใส่ชุดสีเดียวกันพอดีเลย
นี่ ยังก็ตาเห็น ยังก็รู้ว่าจะต้องใส่สีอะไรงั้นแหละ
นึกภาพออกหรือยังว่าจะทำยังไง
นึกภาพออกละ
อ่า และเราก็มาซ้อมกันเลยนะให้มันสัมพันธ์กันไปพร้อมกันนะ สมมุติว่า ท่านผู้ชมเป็นน้องราณีเราก็ต้อง ค่อยๆเดินเข้าไปกันค่อยเข้าไปหาราณี เราเรียกดานี ดานี
นี่เขายืนหันหลังให้อยู่แล้วสะกิดไหลครับ
เอ๊ะไม่หันมาดานี ดานีจ๋า ทำไมดานีไม่หันดานี เฮ้ย นี่ทำอะไรอ่ะขนุน
ยิงนักอีงามไส้
ไม่ได้
สะกิดรู้จะสะกิดยังไง
นี่แค่เรื่องสมมุติ
สะกิดจนแขนเลือดเลยไม่
ยังไงน้องราณีหันมาแน่นอนอยู่แล้วสมมุติว่า
อ่า
ราณีหันหน้ามาปั๊บ ราณีโอ้โห สวยถูกใจเหลือเกิน เป๊ะเลย
ครับผม
เป๊ะเหมือนเคยเล่นมาก่อน
ใช่
ซ้อมบทบ้าง
เมื่อก่อนผมเรียนจังหวะมา
ฉันรักเธอเท่าฟ้า อ่ะทำฉัน ฉัน ฉัน อะไรอะขนุน
ฉันไง
ฉันนี่ไม่ใช่อันนั้นฉันของพระสงฆ์เขาแล้ว
อ๋อ
อันนี้ตัวเราอะฉันพระของพระเอกอะ
ตัวเรา
เออ
ฉัน
ฉัน ฉัน อะไรอะไร
อ่ะไม่รู้ว่ากำหมัด
<laughs> ฉันรักเธอ เท่าฟ้า อะไรอ่ะ
หืม
อะไร
กำลังจะรักเธอ
อันนี้มันรักขโมยรัก รักอะรักมากอะ
รัก
เออ รักเธอเท่าฟ้า เท่าฟ้า เท่าฟ้า ชี้ไปหลังคาทำไม ฟ้าก็ต้องชี้ฟ้าเลยขนุน
อันนี้อ่ะ
ทำไม่สวยเลยขนุน ต้องให้ทำให้ดูอีกแล้วเนี่ย
อันนี้
ดูนะดูทำแค่ครั้งเดียว
ฉัน
ฉันนี่ดูนี่ หิว ฉัน
ฉัน
รักเธอ
รัก เหนื่อยแล้วอะ
เท่าฟ้าดูนี่ดูฟ้าเนี่ยให้มันสวย
ข้าวฟ้า นี่ฟ้าหรือก้อนเมฆเนี่ย
มันก็อยู่บนฟ้าเหมือนกัน
อ้าวพระเจ้าค่ะเดี๋ยวฉันไปเตรียมทองให้แล้วกัน
อย่าลืมทองนะสำคัญมากเลย
ได้เลย
ก่อนพบราณี ใจพี่เป็นทุกข์ เกรงชัก กระตุกตาตั้ง บอกเจ้า ขนุน คุณนางโปรดฟังเราอ้างเอื้อนเอ่ยบอกกัน เจ๋งเจ๋ง อย่าเกรงใจ กระตุกเมื่อไร ตีเลย ไป หาราณีกันขนุน
หลังจากนัดแนะกันแล้ว